สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย วันนี้นะครับจะพาแฟนๆไปติดตามการแข่งขันของ VNL ประเภททีมชาย ซึ่งก็น่าสนใจมากๆ เพราะว่า 2 ทีมที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะครับเป็นทีมแกร่งจากเอเชียของเรา แต่น่าเสียดายที่หนุ่มจีนตกชั้นไป และก็ญี่ปุ่นมาพ่าย 2 นัดสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น และก็ข้อสงสัยที่แฟนวอลเลย์บอลต่างงงว่าทำไมหนุ่มจีนตกชั้นได้ แล้วในประเภททีมชายมี core team เหมือนทีมหญิงหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในคลิปนี้นะครับสำหรับประเภททีมชายนะครับที่แข่งจบลงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในรอบแรก ซึ่งก็มี 2 ทีมที่น่าสนใจอย่างที่เราบอกไป นั่นก็คือจีนและญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะมาติดตามและก็มาย้อนรอยการแข่งขันทั้งหมดนะครับของทั้ง 2 ทีม เราจะไปเริ่มต้นทีมญี่ปุ่นก่อนนะครับว่าการแข่งขันของญี่ปุ่นตั้งแต่สนามแรกจนถึงสนามสุดท้าย ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรและน่าสนใจอย่างไรสำหรับทีมญี่ปุ่นเองนะครับในนัดแรกลงแข่งขันกับทางอิหร่าน และก็สามารถเอาชนะอิหร่านได้ 3-0 ก่อนที่จะมาเจอกับทางเซอร์เบีย ก็เอาชนะเซอร์เบียไปได้อีก 3-1 และก็ในนัดต่อมาเจอกับบัลแกเรีย เอาชนะบัลแกเรียไปได้ 3-0 และนัดสุดท้ายของสนามแรกเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ 3-1 ส่วนสนามที่2นะครับญี่ปุ่นก็เปิดสวยเอาชนะแคนาดาไปได้ 3-1 และก็มาชนะคิวบาอีก 3-0 ก่อนที่จะไปชนะบราซิลได้ 3-2 และก็ปิดท้ายสนาม 2 ด้วยการเอาชนะอาร์เจนตินาไป 3-2 เช่นกัน มาสนามที่ 3 ที่ฟิลิปปินส์นะครับเปิดฉากเอาชนะจีนไปสุดมัน 3-2 และก็ไปเอาชนะเนเธอร์แลนด์อีก 3-1 ก่อน 2 นัดสุดท้ายเจอกับทางอิตาลีและโปแลนด์ ในการเจออิตาลีนะครับแพ้อิตาลีไป 3-1 และก็นัดสุดท้ายแพ้โปแลนด์ไป 3-0 นี่ก็คือการแข่งขันของทีมญี่ปุ่นนะครับ ส่วนการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ของญี่ปุ่นหรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ทีมญี่ปุ่นนะครับจะพบกับทีมสโลวีเนีย ก็ต้องมารอลุ้นและก็ให้กำลังใจญี่ปุ่น เชื่อว่าน่าจะเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลการแข่งขันของทีมจีนนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าเสียดาย เพราะการแข่งขันของจีนก็ดูแล้วสนุกนะครับ เวลาที่ดูการแข่งขันและเชียร์ นัดแรกนะครับจีนเอาชนะทางบัลแกเรียไปได้ 3-2 ก่อนที่เกมที่2นะครับมาพ่ายให้กับเซอร์เบีย 3-0 และก็ในนัดที่ 3 สนามแรกนะครับพ่ายให้กับทางฝรั่งเศสไป 3-1 และก็ปิดท้ายเกมที่4นะครับวันที่ 10 ของสนามแรกก็พ่ายให้กับทางอิหร่านไป 3-1 นี่ก็คือสนามแรกที่แข่งในญี่ปุ่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับจีนเริ่มสนามที่ 2 พ่ายให้กับทางเนเธอร์แลนด์ไป 3-0 ในนัดต่อมานะครับจีนก็ลงสนามก่อนที่จะทำการแข่งขันและก็พ่ายให้กับทาง USA ไปอีก 3-0 ก็ถือว่าพ่ายติดต่อกันหลายๆนัดเลยทีเดียว และก็ในนัดต่อมานะครับจีนก็ลงแข่งก็พ่ายให้กับทางอิตาลีอีกนะครับเป็นคะแนนที่ต้องบอกเลยว่าพ่ายขาดลอยแบบ 3-0 ส่วนเกมนัดสุดท้ายในสนาม 2 นะครับกลับมาเอาชนะเยอรมันได้ 3-1 ทำให้สถิติของทีมจีนนะครับชนะ 2 แพ้ 6 มาสนามฟิลิปปินส์นะครับพ่ายให้กับทางญี่ปุ่นไป 3-2 และก็มาพ่ายต่อเนื่องให้กับทางสโลวีเนียอีก 3-1 นะครับและก็ในนัดต่อไปนะครับวันที่ 8 ที่ผ่านมาทีมจีนเองก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้นะครับซึ่งก็เป็นการแข่งขันที่พบกับทางทีมบราซิลและก็พ่ายให้กับบราซิลไป 3-0 นั่นเองก่อนที่นัดสุดท้ายนะครับจีนมาเจอกับทางแคนาดาซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ลุ้นมากๆนะครับแต่สุดท้ายก็ต้านแคนาดาไม่ไหวพ่ายแคนาดาไป 3-1 ก็เป็นการจบการแข่งขันปิดท้ายด้วยอันดับที่ 16 ของตารางก็บอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆเพราะว่ามีแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยชื่นชอบทีมหนุ่มจีนเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปการแข่งขันนะครับ USA อันดับ 1 ญี่ปุ่นอันดับ 2 โปแลนด์อันดับ 3 อิตาลีอันดับ 4 อาร์เจนตินาอันดับ 5 บราซิลอันดับ 6 สโลวีเนียอันดับ 7 ฝรั่งเศสอันดับ 8 นี่ก็คือ 8 ทีมสุดท้ายที่เข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับอันดับ 9 เป็นเซอร์เบียอันดับ 10 เนเธอร์แลนด์ 11 เยอรมัน 12 แคนาดา 13 คิวบา 14 อิหร่าน 15 บัลแกเรีย และก็ปิดท้ายด้วย 16 จีนนะครับซึ่งจีนก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยหลายๆคนนะครับแฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมจีนตกชั้นไม่มี core team เหมือนทีมหญิงหรือว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามีคำตอบในข้อมูลจากตรงนี้นะครับสำหรับทีมชายก็มีทีมหลักเหมือนกันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยฝรั่งเศสสหรัฐโปแลนด์อิตาลีญี่ปุ่นบราซิลอิหร่านอาร์เจนตินาเซอร์เบียและเยอรมนีซึ่งรวมทั้งหมด10ทีมนะครับส่วนทีมหญิงของเรามี12ทีมใน10ทีมนี้นะครับก็มีสัญญาเหมือนกับทีมหญิงส่วนอีก6ทีมนะครับที่เป็นทีมท้าทายก็จะประกอบไปด้วยเนเธอร์แลนด์สโลวีเนียนะครับจีนบัลแกเรียแคนาดาคิวบาดังนั้นจีนเป็นทีมท้าทายนะครับทำให้การแข่งขันเมื่อจบอันดับสุดท้ายจึงเป็นอันดับที่ต้องหล่นไปคล้ายๆกับทีมออสเตรเลียในปีที่แล้วนะครับก็เป็นอันดับสุดท้ายแล้วก็เป็นทีมท้าทายจึงล่วงหล่นไป ก็นี่คือข้อมูลนะครับอัปเดตของ ทีมชายนะครับทั้งทีมญี่ปุ่นแล้วก็ทีมจีนอย่างที่บอกไปนะครับจีนก็ไปต่อสู้กันต่อใน FIVB Challenger Club ซึ่งก็จะมีทีมออสเตรเลียซึ่งเคยเล่นใน VNL ที่ผ่านมา ยังมีทีมหลักๆที่แข็งแกร่งอย่างตุรกีนะครับ มีทีมอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเกาหลีใต้ ซึ่งเราเห็นฟอร์มการเล่นกับทีมไทยแล้ว ก็ถือว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะสูสีหรือว่าเบียดขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าสู่การแข่งขัน VNL 2024 ได้ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกันต่อไปแอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านที่รับชมคลิปทางช่อง Koh NSD ทุกท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ รบกวนแฟนๆกดไลค์กดติดตามช่องของเรา รวมถึงสามารถให้กำลังใจช่องด้วยการสมัครสมาชิก และก็สนับสนุน Super Thanks แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ